ครับท่านผู้ชมครับนั่นก็คือช่วงแรกของรายการก็ได้ผ่านสายตาท่านผู้ชมไปแล้วนะครับโดยผมเจมส์เหลาแล้วก็คุณสมานวดีนโคราชครับ
สารคดีที่พี่น้องได้เบิ่งที่ผ่านสายตาของแม่พี่น้องไปนั่น
ครับ
ก็เป็นการที่แปลกใหม่แล้วก็ เป็นสิ่งที่ข้าน้อยเองก็รู้สึกว่าตื่นเต้นเนาะมันสิมีที่สองอีกแม่นบ่คุณเจมส์มันสิเกี่ยวกับหยังแหน่คุณเจมส์น้อง
มีทั้งหมดวันนี้ก็มีทั้งหมด4คลิปคุณสมางมี4คลิปนะคลิปแรกปล่อยไปแล้วเป็นออเดิร์ฟก่อนจะได้รู้จักความเป็นมาของมโนราท่านนี้ว่าเป็นมาอย่างไรใช่ไหมครับก่อนที่จะมาเป็นราชครูของมโนราเนี่ยมีความเป็นมาอย่างไรแล้วก็มีเขาเรียกว่ามี เขาเรียกอะไรมีพรสวรรค์อย่างไง ถึงอยู่ๆมาเป็นราชครูได้ไม่ใช่เรื่องง่ายคุณสมาเพราะคำว่าราชครูนี่ผ่านกระบวนการตัดจุก ผ่านกระบวนการต้องไปบวชเป็นพระ ผ่านกระบวนการการศึกมาแล้วต้องเป็นคนดีนะครับ ต้องพิสูจน์ได้แล้วว่าเป็นคนดีจริงๆและต้องมีพรสวรรค์เฉพาะตัวถึงจะมาเป็นราชครูของมโนราได้เพราะเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อหลายๆอย่างที่บุคคลผู้นี้จะต้องทักษะในเรื่องของพิธีกรรมขั้นตอนต่างๆอย่างละเอียดจริงๆ ผมก็ไม่เคยเห็นนะคุณสมาน
ต้องมีการกินเจบ่
ใช่ผิดไม่ได้เลยอันนี้คือสำคัญมากเลยทีเดียวของราชครูของมโนราที่จะทำการแก้บนหรือแก้เหมยในภาคใต้ของประเทศไทยเรานะครับซึ่งเป็นตำนานของความเชื่อที่เป็นมาอันยาวนานจนถึงปัจจุบันด้วยปัจจุบันก็ยังมีอย่างเหนียวแน่นคุณสมางนี่คือจิตวิญญาณแล้วก็เป็นเรื่องของ ขวัญกำลังใจที่บรรพบุรุษนะครับที่มอบให้กับลูกหลานที่ยังมีชีวิตอยู่อย่างผมอย่างใครเนี่ยเราจะมีต้นตระกูลของเราต้นเลยต้นแรกๆในความเป็นสายของเราเป็นสายมาทั้งสายพ่อและสายแม่เป็นสองสาย สายพ่อจะมีตายายมีอะไรอย่างเงี้ยนะไล่มาทางฝ่ายของพ่อก็จะมีปู่มีย่ามีอะไรยาวย้อนกลับไปอีกเยอะเป็นร้อยๆปี และทีนี้ ความเชื่อเหล่านี้มีทั้งเป็นเรื่องของความเชื่อจิตวิญญาณของความเป็นมนุษย์ที่ได้ ละสังขารไปหรือตายไปแล้วเนี่ยก็ยัง มีจิตวิญญาณนั้นอยู่มาสิงสู่ร่างทรงเพื่อที่จะสร้างขวัญกำลังใจให้กับลูกหลานในการใช้ชีวิตอย่างถูกวิธีใช้ชีวิตในทางที่ดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นเรื่องของกำลังใจนี่คือเรื่องสำคัญมากคนเราปัจจุบันนี้ขาดกำลังใจคุณสมาน
คันบ่มีกำลังใจเฮ็ดหยังก็เฮ็ดบ่ม่วนเนาะ
ทำลำบากมากๆเลยทีเดียว
นอกเหนือจากสุขภาพที่แข็งแรงเฮาก็ต้องมีสุขภาพจิตที่แข็งแรงแล้วก็มีกำลังใจที่ดีนำเนาะ
ครับกำลังใจที่ดีต้องมีสิ่งยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจนะครับ สิ่งเหล่านี้สิ่งที่ผมมาบอกเล่าในวันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อนะครับ วันนี้นะครับมีถึงคลิปที่2ของรายการนะครับคลิปที่2ของเขาเรียกว่างานมโนราโรงครูหรือแก้เหมยนะครับเป็นคลิปที่2จะเป็นเรื่องของบรรยากาศของเข้าสู่พิธีการนะครับว่ามีการเตรียมการอย่างไรของวันแรก แล้วก็มีการรับขันเพื่อจะรับมโนราเข้าสู่ โรงมโนราในการทำพิธี มีกระบวนการต่างๆคุณสว่างมีการบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์
จ้ะ
แล้วมีการเตรียมโรงมโนรา มีการวิธีแก้เคล็ด
นะ
ทำอย่างไรที่เตรียมโรงแล้วเป็นเสาเหล็กและทำยังไงจะต้องเป็นเสาไม้ เพราะว่าวิญญาณบางองค์ก็ไม่เข้าสู่ร่างทรง เพราะว่ามาติดขัดเรื่องของพิธีการที่
ไม่ถูกต้อง
ผิดกับกระบวนการต้นฉบับเดิมนะครับก็จะมีการอัญเชิญครูมโนราของทุกองค์มีการไหว้ครูของราชครู
บ่ถูกต้อง
ซึ่งเป็นราชครูที่ต้องมีมโนราของตัวเองด้วยมาเป็นแบ็คหลัง
ขะน้อย
เพราะว่าเวลาเชิญวิญญาณหลายๆดวงมาเนี่ยในความเชื่อว่าจะต้องมีแบ็คของตัวเองด้วย แล้วก็ต้อง เพื่อจะให้ทะลุปูโป่งและเป็นการไหว้ครูเป็นการบอกเจ้าที่เจ้าทางอะไรต่างๆ ให้รู้ว่าที่นี่คือสถานที่แห่งนี้ต่อไปนี้จะเป็นการแก้มเหลยมโนรานะครับ
ขะน้อย
แล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นการเรียกครูหมอโนราทางฝ่ายเจ้าภาพนะครับทุกๆฝ่ายทั้งฝ่ายพ่อและฝ่ายแม่ ให้ได้รับทราบว่าตอนนี้เนี่ยบรรยากาศต่อไปนี้ที่จะเกิดขึ้นอีก 2 วันเนี่ยเป็นบรรยากาศของการที่จะให้ครูหมอมโนราในแต่ละสายจะได้มาสู่ร่างทรงจะได้รับทราบว่ากระบวนการที่ทำวันนี้ถูกต้องหรือเปล่า
โดย
นะครับเอาละทีนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับคลิปที่ 2 ของรายการนะครับ มีการสัมภาษณ์พูดคุยกันต่อกับมโนราพรเทพประดิษฐ์ศิลป์นะครับ มโนราชื่อดังของจังหวัดสงขลาประเทศไทย ช่วงนี้ไปชม คลิปที่ 2 ของมโนราโรงครูครับเชิญครับ ท่านผู้ชมครับช่วงนี้คือช่วงที่ 2 ของรายการบ้านลูกทุ่ง LA โดยผมเจมส์ลาวคุณสมางวดีนโคราชนะครับ วันนี้ก็ยังคงอยู่กับคุณหมอพรเทพประดิษฐ์ศิลป์นะครับ หรือมโนราพรเทพประดิษฐ์ศิลป์ของเรานะครับ เพื่อที่จะมาทำการแก้บนในการทำพิธีครั้งนี้ให้กับผมเจมส์ลาวนะครับ กับครอบครัว คุณหมอครับวันแรกนะครับ การเข้าสู่พิธีการการที่จะทำแก้บนเราต้องเตรียมการอย่างไรบ้างครับ คุณหมอครับ
ครับก็ประเด็นแรกเราก็ต้องมีขันหมากครับ
ครับผม
ครับขันหมากและก็มโนราต้องเข้าโรงเมื่อมีขันหมากมารับครับแล้วก็พอ ตรงนั้นเสร็จแล้วก็ทำพิธี
ครับ
แล้วก็ทำพิธีอัน บวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตลอดถึงภูมิเจ้าที่ครับ
พระภูมิเจ้าที่ด้วย
ครับผมแล้วก็อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในละแวกนั้นด้วยครับเราต้องให้เขารับรู้ครับ
ครับผม ให้เขารับทราบว่าเราจะเข้ามาทำพิธีกรรมในครั้งนี้ณบริเวณนี้
รับทราบครับ ครับใน ณบริเวณนี้ครับ
เป็นการขอขมาลาโทษเป็นขอใบเบิกทางอะไรต่างๆในฐานะที่ว่าเรามาพื้นที่นี้ใช่ไหมครับ
ขอคำ ครับใช่ถูกต้องครับ มาพื้นที่นี้ครับ
อ๋อในลักษณะของการที่ให้เกียรติ
เรา ให้เกียรติแล้วก็เรามาแสดงอยู่เป็น
พื้นที่ ครับ
ระยะเวลาก็2-3วันอย่างเนี้ยครับ ก็ต้องขอสถานที่ครับ
ครับ อันนี้นะครับคุณหมอครับคือจะถามเรื่องของการเตรียมโรงสักนิดหนึ่งก่อน
ครับผม
การเตรียมโรงเนี่ยปัจจุบันนี้เราใช้โรงเหล็ก
ครับ
โครงนี่เป็นเหล็กหมดเลย
เป็นเหล็กหมดครับ
ในอดีตได้ข่าวว่าใช้โรงเป็น
อันนี้อดีตก็ เป็นไม้ไผ่ครับ
ไม้ไผ่
เป็นไม้ไผ่ใส่มุงจากครับ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าทรงบางร่างทรงเองเขาบอกว่า
เขารู้ว่า
ก็ยังอยากจะได้อนุรักษ์ของเดิมไว้ทีนี้เขารู้ใช่ไหมครับเขาให้เราต้องแก้ไขยังไงเพื่อปรับที่จะให้เข้าสู่
ต้อง ก็เราต้องแก้เคล็ดเอาไม้มา
แก้เคล็ดด้วย
แก้เคล็ดครับ
อ๋อ
ครับ
เพื่อให้การดำเนินการในการแก้บนครั้งนี้ผ่านไปด้วยดี
ผ่านไปด้วยดีครับ
อ๋อนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
นี่มีความจำเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ
ผม
ในการที่ต้องทำพิธีให้ราบรื่นโดยที่ไม่มีอุปสรรคนะครับ
ครับ
หลังจากนั้นนะครับเป็นการ เขาเรียกว่าเป็นการ ไหว้พระภูมิเจ้าที่ด้วย
ครับ
นะครับเพื่อที่ขอใบเบิกทางนะครับเป็นขอแล้วก็หลังจากนั้นเป็นการอัญเชิญครูของ
เชิญ ของมโนราฮะ
ยังไงฮะ
ครับก็เชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มโนรานับถือครับ
ครับผม
ก็เชิญมาทุกๆองค์เลยครับ
เพื่อให้มารับทราบ
เพื่อมาเป็น
มาเป็นพยาน
รับเป็นที่ปกปักรักษามโนรา
มันเป็นแบ็คหลังของมโนรา
แบ็คหลังของมโนราครับครับผม
อ๋อทำอะไรก็ช่างก็บอกว่าเราจะต้องไหว้ครูเพื่อเป็นการที่รำลึกถึงบุญคุณของครูให้ครูมาปกปักรักษา
ไหว้ครู บุญคุณ มาปกปักรักษาครับ
สร้างพลังให้กับ
พลังให้ตัวมโนราเองครับ
ผู้ที่ทำพิธี
ทำครับ
ที่จำเป็นมากใช่ไหมครับ
จำเป็นมากที่สุดครับ
ครับท่านผู้ชมครับนี่คือสิ่งสำคัญ
ครับเป็นเกราะ
ทุกอย่างต้องมีแบ็ค
ครับต้องมีเกราะป้องกันตัวเองครับ
โอ้โหสำคัญจริงๆครับ
ครับผม
นี่คือความสำคัญต่อจากนั้นนะครับต่อจากนั้นเลย
ต่อ จากนั้นก็เชิญเทวดาครับเชิญเทวดา
อัญเชิญเทวดาหรือเปล่า
ทุก10 ทิศด้วยครับ
ครับผม
ครับและก็ ต้องทำพิธีอัญเชิญเป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนครับ
ละเอียดอ่อนมากๆเลยทีเดียว
ครับมากครับ
ต้องใช้คำเหมือนภาษาบาลีเหมือนของพระ
ของพระครับ
อ๋อที่เหมือนอัญเชิญเทวดาชุมนุมเทวดานี่ใช่ไหม
ครับผม ชุมนุมเทวดาครับผมถูกต้องครับ
ครับผมแล้วหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราจะมีการอัญเชิญ
เชิญ
ครูหมอมโนราหรือบรรพบุรุษของฝ่ายเจ้าภาพหรือเปล่ายังไงฮะ
อ๋อ ขั้นตอนต่อไปก็ของเจ้าภาพครับ
ครับ ของเจ้าภาพนะครับ
ครับผม
เราต้องเรียกทุกชื่อ
ทุกชื่อของ
ไล่จาก
ไล่จากฝ่ายปู่
ครับ
แล้วก็ฝ่ายย่าฝ่าย พ่อฝ่ายแม่
โอ
ครับต้องลำดับมาให้ถูกต้อง
้ ต้องเขียนมาเลย
ต้องเขียนมาเลยต้องให้ถูกต้องครับ
อ๋อต้องเอ่ยชื่อให้ถูกต้องด้วย
ถูกต้องด้วยครับ
เพื่อให้เขารับทราบนะครับ
รับทราบต้องชัดเจน
ต้องให้มาตอนนั้นมันไม่ต้องไปให้รับทราบเฉยๆอ๋อ
มารับทราบก่อน ครั้งแรกต้องมารับทราบก่อน
รับทราบครับ
ว่าอันครูโนราเชิญเขามาดูก่อน ครับ
ว่า
ว่าเตรียมความพร้อม
ไว้ถูกต้องไหม
ว่าถูกต้องไหมครับถูกต้องไหมครับ
อ๋อ
ครับ
ครับท่านผู้ชมครับนี่คือความสำคัญมีความจำเป็นอย่างสูงในการประกอบพิธีในการแก้บนนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญและศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยทีเดียวช่วงนี้ผมขอพักสักครู่นะครับช่วงหน้าไปพบกับบรรยากาศอื่นต่อสำหรับช่วงนี้ไปชมบรรยากาศอื่นๆต่อกันได้เลยนะครับ
ได้จอยได้ยามของพระเวลา อ่อน ลงกาถึงปอทองยอดก้อย ราชครูองค์น้อยนั้นกับองค์ใหญ่ นาบนปยโร ราชครูองค์น้อยและกับองค์ใหญ่